พี่เกตแซวมันดีว่ารอบนี้พาไปตัดหัวเหรอ
อะไรมัน
แล้วพี่เกตมีอะไรติดกับผมอีกไหมครับ
อุ้ยโอ้
พี่เกต
โห
โอ้
แล้วถ้าติดอะครับมีอะไรไหมครับ
ไม่ใช่พี่เกตน้องมันจะสื่อว่าแบบเออแบบยังแบบน้องมัน
ไม่ขอ ไม่ขอโทษเสร็จแล้วถ้าติดแล้วมีอะไรไหมครับโจดี้
ผมไม่มีอะไรครับพี่ผมขอโทษแล้วก็คือจบครับคือขอโทษจริงๆครับวันนี้
โอเคครับจบก็จบครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะครับ ก่อนเข้าคลิปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยเนาะโอเค ก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยเว้ยทุกคน ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ story ในเมืองก็ไม่ค่อยมีเนาะหลายๆ แก๊งก็เพิ่งจบ story ใหญ่กันไปนะครับ ก็อยู่ในช่วงของการพักแล้วก็ฟาร์มของนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพิ่งรู้เลยว่า Diamond Head กับเสียไม่ได้มี story กันในเมือง Star Town เนาะเป็น story 45 ใบนะครับ เป็น story ที่เล่นกันแบบไม่ได้เยอะนะครับ น่าจะเรื่องไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ เล่นกันแค่ 45 ใบเองนะครับ เราจะไปพูดถึงฝั่ง SMD แล้วกันนะครับ SMD จากที่ผมได้ยินมา story นี้เขาได้สมาชิกเข้ามาก็คือเหมือนกับมาช่วยแบบเฉพาะกิจอะจากที่ผมดูก็น่าจะมีรีซอร์ XD มีอาตู้ NTR นะครับ แล้วก็เวทน่าจะมีด้วยเวท JK แล้วก็มอคโค66นะ จากที่ผมได้ยินนะ ถ้าฟังไม่ผิดนะครับสำหรับ story นี้เขาเล่นวันเดียวจบเนาะเพราะว่าใบไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ มี 2 ไฟท์ใหญ่ให้ชมนะครับ ในฝั่ง Diamond Head มีใครมาช่วยใช่ไหมจากที่ผมดูก็จะมีแจ็คกี้นะครับ UF จาก UF แหละนะครับก็มีแจ็คกี้อาร์เธอร์พวก บางรามนะครับ ประมาณนี้ หรืออาจจะมีมากกว่านี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ story นี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ย ไปย้อนชม fight ใหญ่2 fight ซึ่ง fight แรกอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันเนาะ แล้วก็ fight ที่2หลังลีอยู่บริเวณ หน้าคุกใหญ่นะครับจะเป็นยังไงสำหรับ2 fight นี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันนะครับไปชม fight พร้อมกันไป
มารวมก่อน
ยังกากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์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 ยังกาก
เฮ้ยเร็วๆกลุ่มใหญ่เข้าวงดิเข้าวงดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดับอีกดิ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 
ไม่อร่อยเอ็ดีไม่อร่อยเอ็ดีไม่อร่อยไม่อร่อย ไอ้ตัวไป
คนละชั้น
กากไอ้เหี้ยแม่มึงสัตว์ไปไหน
เพื่อนไปด้านล่างไปดิ
ตัวแก๊งมึงอ่ะแม่งอย่างควายอ่ะ
ตายไหมตายไหมเพื่อนตายเพื่อนตาย เดี๋ยวยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อชัวร์ สวย
มึงจะหนีไหม ทำครัวอะไร
จบจัดเลย
ตายปะเจ๊
ทำครัว เหี้ยหนีดิไอ้สัตว์หนี
เฮ้ยมึงกากจะไว้ได้ดีไอ้ควายไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแก๊งมึงก็แพ้แล้วไอ้สัตว์ไอ้ควาย เหนียมควายเลยไอ้ขยะ
ไอ้เหี้ยเนินเด็กวาย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราปิดชุบเพื่อนปิดชุบ
มันกินอาการมันกินอาการมันกินอาการ
เหี้ยอะไร ไปไหน
หนีไปหนีไปน้อง
เบอร์ดี้เบอร์ดี้มันไม่มีคุยหรอกเบอร์ดี้
เซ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  อะไรวะไอ้เหี้ยไม่ได้ฆ่ากันเลยเอเอ็มดีไม่มีให้กูฆ่าเลยอ่ะ
อย่ากากเพื่อน
เลยพี่ทำเลยทำเลย
เหี้ยเพื่อนหมดไรควาย
ตาย ตายหมด เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไม SMD มันกากขนาดนี้อ่ะไอ้เหี้ย ควยกูไอ้สัตว์ กูไม่เห็นมันยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสัตว์ใครแม่งสั่งลงไฟไว้อย่างโง่เลยสัตว์
กองรวมเนี่ยส่งไปกองรวมเนี่ย
ควย ไอ้เหี้ยพูดจริงนะไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ฆ่ากันเลยไอ้สัตว์
อะไรอ่ะเซตที่อะไรอ่ะแพ้เหมือนเดิมเลยอ่ะโอ้เซตที่อะไรอ่ะ
นิ่มกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยเซตนี้นิ่มจัด
กากจริงนะกูสาบานเลยไอ้สัตว์เซตนี้โคตรกากเลยไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้ควายฟังนะไอ้สัตว์ไม่ไอ้เหี้ยไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันก็กากเหมือนเดิมไอ้สัตว์อดีตก็แพ้พวกกูปัจจุบันก็ยังแพ้ไอ้สัตว์และปากดีไอ้ควายขยะไอ้สัตว์โคตรกากไอ้เหี้ย
เอาศพคุณรถมาศพคุณรถมาศพคุณรถมาศพคุณรถ
โอ้เบื่อยิ่งหมายเหี้ยไม่ได้เล่นเลยแม่งกากอะนี่
มีรถสีดำนะ
ยกโต๊ะยกโต๊ะสวยสวยสวย
มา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 อุ้มต่อมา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  มีเมามีเอา
ฟังไฟดิ
ไปยิมพีไปยิมพีไปยิมพีนะ
มาหลังบ้านหน่อยปืนรถโคเมียมันอยู่หลังบ้านนะ
วันนี้กูพี่ติม
โอเค
มันอยู่หน้ากูพี่โต้
เห็นแล้วเห็นแล้วมีไว้แล้วเธอแรกมันเธอแรกมัน
เฮ้ยรถประกอบสีโคเมียมันอยู่หลังไอ้มึงมีฟิกฟิกซ้ายขวาฟิกปืนล่วงขวาไปเอาขวาขวาปืนล่วงขวา พี่ออกไม่ได้ว่ะน้องพี่ออกไม่ได้ว่ะไม่ให้ไปกับหมีเมาได้บ้างข้างหลังอ่ะตามหมีเมาไปเลย
เฮ้ยมาหลังไฟมาหลังไฟหน่อย
ตามหมีเมาไปเลย
ตายปืนตาย
เราหน่อยมาหลังไฟ
ฟิกมานี่เอาปืนมานี่ปืนฟิกเอากูถือเอง
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพออกเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก
ชุนชุนชุนเพื่อนโดนเพื่อนชุนชุน
สวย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 กูชบโยกูชบโยกูชบเพื่อนโยกูชบเพื่อนโย
เฮ้ยมาดิมาดิหน้าคุกดิหน้าคุกดิไอยกอ่ะมาดิ
เฮ้ยเพื่อนจะโดนเอาออกขวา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  เพื่อนโดนเอาออกขวาไปขวาหน่อย
พี่เจกลับไป
เออพี่กลับพี่กลับพี่กลับ
เพื่อนตายหลังไฟเพื่อนตายหลังไฟ
หยิบไม่ได้เนี่ยกูออกไม่ได้
รถได้ปัก
กูออกไม่ได้
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
มึงเล่นกันรวมกันกลับไปเล่นรวมกันหาเพื่อนหาเพื่อน
พี่เอ้ย
มาพี่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเขาเพื่อนเขาเพื่อนไป
เพื่อนเอ็มดีเลย
ให้มันกู
ดึงศพออกกลับมาเล่น
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
มาตรงนี้มาตรงนี้คีนมาปิดตัวชุบกับพี่นี่มานี่มานี่มานี่คีนมาตรงนี้มาตรงนี้มาปิดตัวชุบหน่อย
มันชุบตรงรถพี่เก
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้คนนึง ตรงนี้เดินข้างหน้าข้างหน้าไป
โง่ไอ้สัตว์คุยแก๊งมึงมันกากกระจอกจังไว้ขยะเอ้ยคุย
ร่วง
เกตไปเกตคุมนะจะซ่อมรถ
โอเค
เกตฟีดไอ้นี่ฟีด
มาได้
จริง
กระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนหมดโทษน้อง
สวยน้อง
ตายยังตายยัง
ซ่อมรถไม่ได้ว่ะ
มึงซ่อมดิเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้บอส
ไม่ได้เปิดกระเป๋าไม่ได้
อย่าส่งเข้ามาอย่าส่งเข้ามาเอาศพไปเอาศพไปอย่าส่งเข้ามาอย่าส่งเข้ามา
ชุบไปชุบไปชุบไป
อย่าส่งเข้ามา
ชุบแล้วชุบแล้ว
เหมือนมียากันตันมันมียากันตัน
บอกอย่าเอาศพเข้ามาเอาศพไป
ตายปะตายปะ
รู้จักคิงออฟบีเซป้ายสัตว์ ได้ใจหรอไอ้ขยะได้ใจหรอไอ้เหี้ยได้ใจหรอไอ้สัตว์ได้ใจหรอไอ้เหี้ยได้ใจหรอ
หวยเหี้ย
เกิดดิเกิดดิเกิดดิไหวเปล่า
เฮ้ยเปลี่ยนมีดเลย
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ลงยาวดิดึงศพไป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 ดึงศพ
เบิร์เลยเบิร์เลยลุมยัดลุมยัด
จอเอาศพมารวมด้วยศพมารวมด้วยศพมารวมด้วยกากเหี้ยเวียกากไอ้เหี้ยเหี้ยจ่อยคุยเหี้ยคุยคุยก่อนเลยคุยเล่นนี้ลงทีเลยไอ้กากเลยคุยเหี้ยคุยกากเลยคุยกากไอ้จ่อยคุยเหี้ยเมียแก๊งมันจะแตกอยู่แล้วสัตว์คุยเหี้ยคุยเหี้ยจ่อยเหี้ย
เนี่ยมึงกู39เดียวไม่ไหวเลยน้อง
ไอ้ควาย
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ตลอดเหี้ยคุยเหี้ยกระจอกคุยเหี้ยคุยคุยคุย
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ยแต่กากเลยมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอก
อันนี้สวยน้อง
ใต้ตีนต่อไป
ไม่สวย กบสวยน้องกบสวย
แก๊งมีลมอยู่เลย
สวยสวย
ตัวกูบอกให้กระจอกไอ้เด็กเหี้ยเยี่ยมคุยใส่เด็กเตะเดี๋ยวตีลูกได้เด็กเหี้ยส่วนมึงตัวแก๊งแตกไอ้เด็กแว้นไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย ส่วนมึงตัวเด็กแว้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยโทษโทษน้อง
คือวิ่งไปเสี่ยวไอ้เสี่ยวเอ้ย
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ชม2ไฟใหญ่ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในฝั่งของเสียไม่ได้แล้วกันในฝั่ง Diamond Head คลิปนี้ผมจะไม่พูดเนาะเพราะว่า Diamond Head ผมมองว่าเป็นแก๊งที่ระบบดีวิธีการเล่นดีหลายๆคนเนี่ย รู้มือรู้ใจกันอยู่ละแล้วยิ่งได้แบบพวกแจ็คกี้อะไรเข้ามาอีกคือ ผมว่าเป็นแก๊งที่แข็งแกร่งที่สุดนะในตอนนี้ใน Star Town นะครับ ถึงแม้จะมีไลลักษณ์อีกหนึ่งแก๊ง แต่ถ้าให้ชนนะตอนนี้ผมมองว่า Diamond Head ไม่ด้อยนะ ไม่ด้อยกว่านะ ผมมองว่าอาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำนะผมอันนี้ในมุมมองความคิดของผมนะ ด้วยอะไรด้วยวิธีการเล่นแล้วก็หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมันเหมือนกับมันเล่นด้วยกันมานานแล้วมันรู้จังหวะรู้วิธีการเล่นนะครับ ส่วนในฝั่งเสียไม่ได้นะครับ วันนี้ที่แพ้ Diamond Head ไฟต์แรกเข้าใจว่าการวางแผนวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นอาตู้นะครับ แล้วก็หลายๆคนที่มาช่วยเนี่ยก็มีประสบการณ์การเล่นแก๊งใหญ่ๆมาก็คือหัวแก๊งอะระดับหัวแก๊งทั้งนั้นเลยระดับตัวท็อปๆนะครับ แต่พอมันเล่นด้วยกันแล้วก็เป็น SMD ชุดที่เพิ่งรวมแก๊งกันมาด้วยรวมทีมนะครับหลายๆแก๊งเข้ามา ยังเล่นไม่ค่อยตามแผนสักเท่าไหร่นะจากที่ดูไฟต์แรกเนี่ยเหมือนจะลงกันไม่ค่อยดีนะ จังหวะการลงไฟต์รวมถึงแก้ปืนของ Diamond Head ถือว่าทำได้ดีไฟต์แรกผมมองว่าเฮ้ยเสียไม่ได้แก้ปืน Diamond Head ได้ดีอะจนขนาดที่ว่า Diamond Head ต้องปรับวิธีการเล่นมากักศพในวงไฟต์แทนซึ่งเป็นตัวเลือกที่สุดท้ายจริงๆนะครับของ Diamond Head วิธีการกักศพของ Diamond Head หลักๆ ก็คือจะเอาศพออก แต่ว่าไฟต์แรกเนี่ยเสียไม่ได้แก้ปืนวงนอกมาดีมากนะครับ คือ Diamond Head เอาศพออกไม่ได้ละ แต่ว่าก็จะเจออีกปัญหาหนึ่งนั่นก็คือวงไฟต์ <laughs> คือไฟต์กลางล้มเร็วมากนะครับ จากที่ผมดูเนี่ยไม่น่าจะเกิน 2 นาทีนะ ไฟต์คือหมดเลย คือไปเน้นปืนเยอะปืนบนรถนะครับ แต่ว่าไฟต์กลางคือมัน drop ลงไปนะครับ ถามว่าแผนใช้ปืนวงนอกคุมฝั่ง Diamond Head เนี่ยโอเคเลย แต่ว่าพอมาใช้วิธีการเล่นแบบเนี้ยนะครับ ไฟต์กลางก็ drop ลงไป แล้วก็ไฟต์กลางยืนไม่แข็งด้วยนะครับ คือเหมือนไปหม่งเยอะนะครับ แล้วก็โดนปิดตัวชุบ คือหลักๆอ่ะเสียไม่ได้ผมมองว่าเขาไม่ค่อยชุบด้วยนะครับ ไม่ค่อยชุบเนาะจากที่ดู ก็เลยโดนไปไฟต์แรกนะครับ โอเค ไฟต์แรกพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไฟต์แรกนี่ก็โดนไปเยอะนะ 40 กว่าเคสนะคือ Diamond Head จะเลือกไม่ไฟต์ใหญ่อีกไฟต์ก็ได้ จะเล่นเก็บตัวหลุดก็ได้ แต่ว่าเลือกที่จะเล่นไฟต์ใหญ่นะครับ คือไฟต์หลังลีบริเวณหน้าคุกใหญ่นะครับ คือไฟต์นี้ก็ต้องบอกว่า เสียไม่ได้ แก้แผนมาใช้ได้เลยนะครับ คือมันเน้น fight กลาง คือ fight เนี่ยมันเน้นปืน on foot ให้เยอะนะครับ ปืนบนรถอาจจะลดลงมาหน่อย เพราะว่าจาก fight แรกนะครับ คือเห็นข้อผิดพลาดก็คือ fight กลางเนี่ยยืนกันไม่ค่อยนาน แล้วก็โดนปิดไปเร็ว ก็เลยมาเน้น fight กลางใน fight ที่ 2 แต่ปรากฏว่าพอมาเน้น fight กลาง fight ที่ 2 นะครับ ก็กลายเป็นจุดบอดอีกหนึ่งจุดก็คือ Diamond Head เอาศพออกไปได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับจะปิดแผลนี้ แต่ว่าอีกแผลหนึ่งก็โดนเปิดนั่นคือวิธีการเล่นของเสียไม่ได้นะครับ ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ fight นี้ถามว่ายื้อกันพอสมควรไหมก็ยื้อกันพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า fight กลางต่างฝั่งก็ต่างแน่นละ แต่ว่า Diamond Head เนี่ยมันพยายามเอาศพออกนะครับ แล้วก็ยืนรอเพื่อนกลับมาเติมแบบนี้วิธีการเล่นของเขาเนาะก็เอาชนะ fight ใหญ่ fight ที่ 2 ไปได้ ก็สรุปเป็น Diamond Head เอาชนะ 2 fight ใหญ่ไปเลยนะครับ ด้วยสกอร์ 45-0 นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วครับ เสียไม่ได้จะไปในทิศทางไหน ก็คือณตอนนี้ผมมองว่ายังเป็นภาพเดิมอยู่นะครับ เมื่อเจอกับ Diamond Head ยังเป็นภาพเดิมอยู่ ก็คือหลาย ๆ คนน่าจะมารวมทีมกัน แล้วก็แต่ละคนก็อาจจะยังปรับกันเข้าทีมกันไม่ค่อยดี ซึ่งถ้าเทียบกับเสียไม่ได้ในยุคก่อนนะเนี่ยที่มีพวกบัตพวกรีเฟกอะไรชุดนั้นนะผมมองว่าชุดนั้นโอเคสุดนะ ถึงแม้จะแพ้ Diamond Head แต่ก็มีจังหวะการเล่นที่แบบดีกว่านี้นะครับ คือไม่ได้กินง่ายเหมือนช่วงหลังๆนะก็ประมาณนี้ก็ต้องดูกันต่อไปครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ผมมองว่าเสียไม่ได้น่าจะประคองแก๊งตัวเองให้อยู่รอดไปก่อนช่วงนี้ก็คือพยายามจะไม่ให้มี story ละนะครับ น่าจะรอบอสกลับมาอย่างตอตติก็น่าจะกลับมาช่วงสิงหาเนาะประมาณไปปลายเดือนนะครับ หลายๆคนก็อาจจะกลับมาช่วยนะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่าเสียไม่ได้ในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ก็ให้กำลังใจ ส่วน Diamond Head นี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วก็รู้กันอยู่นะครับณตอนนี้น่าจะเป็นโนหนึ่งละที่คู่ตีคู่กันมากับไรลักษณ์นะครับ ก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้มี story กันแบบเต็มๆนะครับ ก่อนหน้านี้มีหรือยังไม่แน่ใจนะ อาจจะมีมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ณตอนนี้ปัจจุบันช่วงหลังๆมายังไม่มีเนาะ story ของ Diamond Head กับไรลักษณ์ถ้ามี story สองแก๊งนี้ผมว่าเดือดแน่นอนนะครับ ก็ต้องติดตามโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ